กิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี SMT ที่เชื่อมโยงบริบทท้องถิ่นและสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ กิจกรรม ผลิตภัณฑ์ดอกลำดวนจากรังไหม เกิดจากผู้เรียนได้ร่วมกันศึกษาและสำรวจชุมชน ระดมความคิดเพื่อหาแนวทางสร้างผลิตภัณฑ์ดอกลำดวนจากรังไหม ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นจากแหล่งเรียนรู้ศูนย์หม่อนไหม ประจำจังหวัดศรีสะเกษ และความรู้จากการสืบค้นมาประกอบในการคิดผลิตภัณฑ์จากรังไหม ระดับชั้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน คือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูผู้รับผิดชอบกิจกรรม 1. นางอ่อนอุมาธรรมวรรณา 2. นางสิริรัตน์ฝักบัว และ 3. นางสาวปริศนาหงศิรา เวลาที่ใช้ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี SMT ในคาบลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เทคนิคการสร้างแรงจูงใจ กระตุ้นความสนใจของผู้เรียนจากสื่อวิดิทัศน์ และนำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ ณ ศูนย์หม่อนไหม เฉลิมพระเกียรติ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ศรีสะเกษ ใช้การถามตอบเพื่อทบทวนความรู้เดิม ใช้สื่อรูปภาพ ผลงาน ชิ้นงาน กระตุ้นความสนใจของผู้เรียน และให้เกิดประเด็นคำถามเพื่อสืบค้นข้อมูล กระบวนการเรียนรู้ นักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ วิเคราะห์ปัญหา สำรวจสภาพแวดล้อม ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม ออกแบบเค้าโครงการเรียนรู้ เค้าโครงการแก้ปัญหา ระดมความคิด ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาในรูปผลงานหรือชิ้นงานการเรียนรู้ นำเสนอผลงานหรือชิ้นงานและประเมินตนเอง การให้คำแนะนำของครูต่อนักเรียน ให้นักเรียนศึกษาสื่อวิดิทัศน์ และแหล่งเรียนรู้ศูนย์หม่อนไหม เฉลิมพระเกียรติ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ศรีสะเกษ กระตุ้นด้วยคำถามให้นักเรียนระดมความคิด หาข้อสรุป และนำปัญหาไปสืบค้นเพิ่มเติม แนะแนวทางในการสร้างนวัตกรรม ผลของสมรรถนะที่เกิดกับนักเรียน 1. ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร 2. คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน 3. การสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์ 4. ทักษะชีวิตและความเจริญแห่งตน 5. ทักษะการคิดขั้นสูงและนวัตกรรม 6. การรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัล 7. การทำงานแบบรวมพลังเป็นทีมและมีภาวะผู้นำ ผลงานนวัตกรรมที่เกิดขึ้น คือ เข็มกลัดดอกลำดวนจากรังไหม